สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อเด็กหญิงภัทรธิดาศรีผุย
ผมชื่อเด็กชายจิรพัฒน์ โพธิศรี
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วโรงเรียนบ้านปอยเดินอินทรศึกษา
พวกเราช่องข่าวปอยเดินขอพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านปอยเดินอินทรศึกษา
เชิญพบกับพิธีกรภาคสนามที่โรงเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงพิชนีเสาเกลียว ตอนนี้หนูอยู่ที่โรงเรียนบ้านปอยเดินอินทรศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านปอยเดิน ตำบลสวาย อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก บริหารงานโดย นางรจนาทองประดับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอยเดินอินทรศึกษา นายวิทยาสิริดำรง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอยเดินอินทรศึกษา และนายประหยัดเครื่องทองใหญ่ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนของเรามีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบ คน ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบแปด คน วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณธรรมนำความรู้สู่สุขภาวะที่ดี มีความปลอดภัย ห่วงใยสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์โรงเรียน รักการออม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน บริบทร่มรื่นดี มีชุมชนร่วมมือ
ได้รู้จักโรงเรียนกันไปบ้างแล้วนะครับ
ต่อไปเชิญพบกับคุณพิงกมลอาจรุณ พิธีกรภาคสนามเพื่อดูคุณภาพของนักเรียนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพีกมล อาจรุณ โรงเรียนของเรานักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ คิดริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีความรู้ความสามารถรอบด้าน และมีความสามารถพิเศษตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน ตามหลักสูตรที่กำหนด และมีผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต สูงขึ้นและเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โดยเฉพาะวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ มีผลการทดสอบ โอเน็ต มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศค่ะ
ต่อไปพบกับคุณยนต์สุขเพื่อดูคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียนกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันยนต์สุพรนาบุญ ในด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์นั้น โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนคุณธรรมสามดาว สพฐ
โรงเรียนมีแนวทางการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ชัดเจน โดยคณะกรรมการบริหารร่วมกันวางแผนอย่างเป็นระบบได้แก่ โครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม นักเรียนมีแนววิถีปฏิบัติในโรงเรียนการปลูกฝังจิตอาสา สร้างจิตสำนึกอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมการทำงาน มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นในการทำงาน และเห็นคุณค่าในภูมิปัญญาไทย สุขภาพกายที่ดี และรู้วิธีห่างไกลยาเสพติด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง มาร่วมดำเนินการพัฒนานักเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกปีการศึกษาค่ะ
ต่อไปพบกับคุณอภิญญา เพื่อดูการบริหารและการจัดการศึกษากันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอภิญญา ริ่นรื่น ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการรจนาทองประดับ ท่านได้ใช้กระบวนการบริหารงานแบบปอยเดินโมเดล
ที่มีการร่วมกันกำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์ ร่วมลงมือทำ ร่วมประเมินผล ร่วมสะท้อนผล ปรับปรุงแก้ไข และส่งผลต่อวิถีชีวิตแบบ New Normal อันเกิดจากการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน จะเห็นได้ว่าสามารถบริหารงานจัดการสถานศึกษาจนมีผลงานโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์ชัด มีการพัฒนาองค์กรอย่างเป็นระบบ ทำให้มีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงองค์กรสู่ความเป็นเลิศในหลายด้าน มีการพัฒนาระบบแนะแนวและระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดีงาม มีการจัดสภาพแวดล้อมสวยงาม อาคารสถานที่ทุกแห่งมีความสะอาดปลอดสุขลักษณะ มั่นคงแข็งแรงอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างพอเพียง มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียนกับนักเรียน นักเรียนกับครู ครูกับผู้ปกครอง รวมทั้งรับฟังความคิดเห็น และสนับสนุนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการจัดหาพัฒนาสื่อเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อใช้ในการเรียนการสอน และการบริหารและการจัดการ วางแผนกำหนดแนวทางในการใช้ตลอดจนกำกับติดตาม ประเมินผลการใช้ และนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการจัดการเรียนการสอนและการบริหารงาน และมีระบบการประกันคุณภาพภายในที่ดำเนินการประกันคุณภาพภายใน จนเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารงานปกติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน อีกทั้งยังมีการจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศของโรงเรียน ครอบคลุม ครบถ้วน ถูกต้องสมบูรณ์ ระบบการใช้งานมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลสูงสุด มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบและทันสมัย พัฒนาต่อเนื่องเป็นปัจจุบัน ซึ่งสามารถสืบค้นได้ทั้งในออนไซต์และออนไลน์
ดิฉัน นางรจนาทองประดับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปอยเดินอินทรศึกษา มีความมุ่งมั่นตั้งใจพร้อมที่จะทุ่มเททั้งกำลังกายและใจ เพื่อมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน ให้มีความรู้ความสามารถ และได้รับโอกาสเท่าเทียมกับโรงเรียนอื่นๆ ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน ให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ภายใต้กระบวนการบริหารงานในรูปแบบปอยเดินโมเดล ที่สร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ร่วมกันกำหนดเป้าหมาย ร่วมกันกำหนดวัตถุประสงค์ สร้างความอยากความต้องการ สร้างแรงจูงใจและเกิดการปฏิบัติงานร่วมกัน มีการประเมินผล สะท้อนผลเพื่อการพัฒนา จนนำไปสู่วิถีชีวิตใหม่ ที่ทันกับยุคและเหตุการณ์ในปัจจุบัน และผลจากการพัฒนาดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการที่สูงขึ้น นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรที่กำหนด ได้ศึกษาต่อในสถานศึกษาที่ตนเองและครอบครัวต้องการได้
ต่อไปพบกับคุณปุญญนุช เพื่อดูการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปุญญนุช กระโทก โรงเรียนตระหนักและให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
มีการกำกับติดตามและส่งเสริมให้ครูออกแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียน มีการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ที่เป็นองค์ความรู้ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตรงตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดของหลักสูตร และจุดเน้นของสถานศึกษา ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร นักเรียนได้คิด แก้ปัญหา สะท้อนความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่ได้เรียนรู้ นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวก คำนึงถึงศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคล บูรณาการการเรียนรู้กับกลุ่มวิชาอื่น ๆ และภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดการเรียนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน เพิ่มพูนศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ และมีการจัดการชั้นเรียนที่ดี นักเรียนได้รับการกระตุ้นและพัฒนาวิธีการเรียนรู้ มีการตรวจสอบและประเมินการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ทั้งความรู้ ความเข้าใจ การประยุกต์ใช้ การวิเคราะห์ การประเมินค่า และคิดสร้างสรรค์ เป็นระยะจัดให้นักเรียนประเมินตนเอง และใช้วิธีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย รายงานข้อมูลความก้าวหน้าแก่นักเรียน และเสนอแนะผู้ปกครอง รวมทั้งใช้ข้อมูลการประเมินนักเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา
ต่อไปพบกับคุณอินทิรา
คุณณัฐธิชา
และคุณวิภาวณี เพื่อดูผลการดำเนินงานโครงการเด่นทั้งสามโครงการกันครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอินทิราคงหวัง โรงเรียนของเราได้รับการสนับสนุนจากหลวงปู่อิน และชาวชุมชนหมู่บ้านปอยเดิน บ้านโคกแซะ บ้านโคกตะลัด บ้านระไซ และบ้านนาแห้ว
ร่วมด้วยช่วยกันสละทรัพย์สินส่วนตัว ทั้งในรูปแบบที่ดิน ทรัพยากรอื่น ๆ เพื่อจัดตั้งและก่อสร้างโรงเรียนขึ้นมา ทางโรงเรียนจึงได้นำหลักการโรงเรียนวิถีพุทธ มาดำเนินการทั้งทางด้านกายภาพ กิจกรรมประจำวันพระ กิจกรรมการเรียนการสอน พฤติกรรมครูและบุคลากรทางการศึกษา และการดำเนินการอื่นที่ส่งเสริมวิถีพุทธทุกประการ จนโรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สพฐ และมีผลการแข่งขันกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเกี่ยวกับการสวดมนต์บาลีแปลไทย การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรภัญญะ และกิจกรรมอาราธนา และถวายทานในพระพุทธศาสนพิธี เป็นที่ยกย่องของครอบครัวชุมชนและสังคมเป็นอย่างดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐธิชา สิริดำ ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพด้านการเรียนของนักเรียน จึงมีการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ตามเป้าหมายของโรงเรียนที่ตั้งไว้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายสอดคล้องตามศักยภาพของนักเรียนแต่ละคน
โดยเริ่มจากการคัดกรองนักเรียน แล้วจัดกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนที่มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ ได้แก่ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ ภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมเขียนตามคำบอก คิดเลขเร็ว ท่องสูตรคูณ อ่านจับใจความสำคัญ เขียนเรื่องจากภาพ การซ่อมเสริม การเสริมแรงให้มีความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รักการอ่าน ส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร เช่น กิจกรรมคีตะมวยไทย กิจกรรมแอโรบิก กิจกรรมค่ายวิชาการ และกิจกรรมอื่น ๆ ที่จะส่งเสริมความรู้และทักษะทางวิชาการ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด หรือการยกระดับผลสัมฤทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบระดับชาติ เช่น อาร์ ที เอ็น ที และ โอเน็ต เป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิภวานีประคองสุข ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง
และได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปขับเคลื่อนในการจัดการศึกษาของโรงเรียน กำหนดให้มีการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การออมเงินของนักเรียน การส่งเสริมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น มีการส่งเสริมให้ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ในรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย นอกเหนือจากการได้เรียนรู้แล้วยังส่งผลผลิตเข้าโครงการอาหารกลางวัน ส่วนที่เหลือนำไปจำหน่ายให้กับชุมชน เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนด้วย นอกจากนี้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบ โครงการขับเคลื่อนระบบการจัดการอาหารปลอดภัยในโรงเรียนและชุมชน ระดับจังหวัดสุรินทร์ และดิฉันเองได้รับรางวัลต้นกล้าพันธุ์ใหม่หัวใจเกษตร อีกทั้งเพื่อนๆและน้องๆ ก็ชอบที่ได้ลงมือทำการเกษตรในโรงเรียน มีการนำไปประยุกต์ใช้และกลับไปทำที่บ้านด้วย
ดิฉันเด็กหญิงภัทรธิดา ศรีผุย
และผมเด็กชายจิรวัฒน์ โพธิศรี พวกเราช่องข่าวปอยเดินขอจบการรายงานเพียงเท่านี้
พวกเราช่องข่าวปอยเดินขอจบการรายงานเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ